ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในตัวของเรานี้ มีอธรรมมาสิงสู่ อาธรรม เป็นเรื่องของการทำลายตัวเอง ส่วนธรรมะเป็นเรื่องของการพัฒนา ธรรมะคือการดำรงอยู่ ของความดีในตัวเรา อาธรรมก็คือความไม่ดำรงอยู่ในความดี กับตัวเรา การพิจารณา จิตของเรา หรือพฤติกรรมของเราที่แล้วมา จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่เรียกว่าต้องคุยกับตัวเอง และคุยกับตัวเองเสมอว่า รักโลภและโกรธหลง อย่าดำรงเอาไว้นาน เพราะเป็นเช่นคนพาลเป็นตัวมารผลาญความดี เมตตาและสงสาร อภัยทานเป็นสุขสี บำเพ็ญทานบารมี สุขชาตินี้ชาติหน้าแล หากว่าเราได้พิจารณาอย่างนี้แล้ว โดยที่เราไม่โกหกตัวเอง โดยการที่ยอมปรงใจยอมปวดใจ ในพฤติกรรมของเรา เราจะเห็นกิเลส รักโลภโกรธหลงและนั่นแหละ ถ้าเปรียบบุคคลภายนอก ก็เหมือนคนพาลมาระลานเรามาฆ่าเรา ส่วนเมตตาสงสารอภัยทาน ทานบารมี นั่นคือสิ่งที่จะส่งเสริมตัวเรา ให้มีความสุขในชาตินี้ และได้รับผลดีในชาติหน้า